ผมครับครับผม ครับบรรยากาศยามเช้าครับ ว่าวของน้องนิกครับ วันนี้ขึ้นครับ เสียงสนูเงียบครับผมเมื่อคืนลั่นทั้งคืนครับ เดี๋ยวตามหาว่าวอีกของผมครับ ขาดครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปตามเบิงว่าสิเลยหมู่บ้านบ่หรืออยู่ในหมู่บ้านเด้อครับเด้อ ปีนั้นหลายปีแล้วแหละโอ้โหผุนฮอดบ้านสโนบ่ครับเลยหนองหานไป วันนี้เดี๋ยวสิ นำหาบ่าวครับ ว่าสิขาดไปซื้อใดนะครับว่าวไปซื้อนี่ครับเดี๋ยวผมสิ ไปซื้อนี่ครับผม เดี๋ยวจะนำหาว่าวพี่น้อง ตามพี่น้องตามมาครับ ตามมาเพื่อนๆ หาว่าวครับ เราจะพูดเหรอพี่น้อง เปิดของน้องนิก ต้องใส่หู หูว่าวไปพันสายธนูครับข้างหนึ่งครับ ไปพันสายธนูไว้ดีครับพี่น้องลั่นทั้งคืนนะ อันนี้ดังทั้งคืนพี่น้อง เงียบ เงียบลุกขึ้นมาเงียบบางทีสามครับตัวนี้ตีสามตี ห้านี่แหละ แต่ของผมเนี่ยเงียบแต่ช่วงหัวค่ำ ยังเนาะ <laughs> ช่วงหัวค่ำยามมาเลี้ยง ประมาณสัก สามทุ่มได้ครับเสียงของผมเงียบ น่าจะละละเล่าครับ ขาด เชือกวาวขาดครับผม โอ้แต่ว่าเชือกเส้นใหญ่เลยครับ ขาดอยู่ช่วงพุ่นละ ช่วงเกือบอยู่ปลายปลายพุ่นละพี่น้อง ขาดมอง นี่นี่คือ มานี่หมู่บ้านครับ น่าจะเลยหมู่บ้านไปครับ อธิษฐานไปก่อนอันดับแรกน่าจะเลยไปครับ ถ้าเป็นลมลักษณะนี้นะเพราะว่า อาจจะลมแห้งครับเมื่อคืน ตอน สี่ทุ่มสามสี่ เพราะว่าฟังจากเสียงสนูแล้ว <laughs> น้ำเบาน้ำเบา เอาเดียวเบิ่งน้ำนี่ครับเบิ่งอันดับแรกหาเบิ่งน้ำปลายใหม่ไปก่อนพี่น้อง เชือกก็อยู่ผม น่าจะขาดไปอยู่ประมาณสักสามสี่ใจ น่าจะมาหอดเพื่อนผู้ใหญ่บ้านอยู่บ่มันสิเลยมาหอดอยู่บ่ น้ำหาเบา เบาขาด ซื้อนี่บ่เบิ่ง ครับ เดี๋ยวเราลองคอยถามอ้อมไปลองเบิ่งครับ ทาง ผมว่าน่าจะมา สิเลยมาฮอดพี่บ่ เริ่มออกมาจากหมู่บ้านนะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะ ผู้ใหญ่บ้านเรากำลังเฮ็ดหยังเลยเราตื่นแต่เช้า เป็นผู้ใหญ่บ้าน โอ้ยไปถอดถอดออกบ่เลยยังนี่ โอ้ล้อมไหมเออเอาแต่เสา นี่ครับเอาผู้ใหญ่บ้าน ปีนั้นพุ่นเหลือฮอดหนองหานพี่น้อง เดี๋ยวผมสิถามเบิ่งเจ้าเบิ่ง หาเทพตั้งเลย เฮ็ดหยังยาย นี่น้ำ น้ำวาว วาวก็ขาขาดมาพี่บ่มาฮอดพี่อยู่บ่ ตัวคันเฮานำย่างนำทางไป <laughs> แล้วก็เขาเจ้าก็ขยับขยายมาฮอดพี่เด้อครับผม ตรงนั้นหมู่บ้านอยู่ เดี๋ยวสิ ครับผม เออเออนำเบา ขาดลงนี่บ่ โอ้ลงมองอัน พอดีเลยน้องน้ำบ้านอันมอง บ้านเรานั่นแหละคือเทศ อันนี้เนาะโอ้ได้หยังเนาะมาขายโอ้เสื้อผ้าไปซักผ้า พี่ละลงมาฮอดทางพี่ละ ทางอาจารย์ปองพี่ ทิดปอง ได้หยังกินข้าวพ่อใหญ่ กินข้าวแต่เช้าเถอะละ นี่ได้ยินว่าป๋าเทียบ ป๋าเทียบแล้วว่าลงพี่ว่าซั่น <laughs> พี่ละโอ้เลยหมู่บ้านมาพี่น้อง พุ่นน้องหานอยู่พุ่นครับ ปีนั้นพุ่นฮอดบ้านสโนว่าข่อยแต่หลายปีละ นำหาเบา เออเออ ขาดขาดมาฮอดพี่บ่ กลางน้องพอดีบ่ <laughs> อยู่กลางเจ้าพอดี เฮ้ยละ เออเออเออ เออเก็บ เสร็จแล้วเขาไปทางใดเลยย่างข้ามไปทางพุ่นบ่ ใส่ ใส่ใส่มองย่างไปทางใด บ่สงสัยขาดขาดเริ่มช่วงประมาณสามสี่ทุ่มนี่แหละคือ พุ่นครับพี่น้อง <laughs> เราเก็บไปให้ เมื่อวานพี่พอดี เออเออ มาฮอดพี่ละโอ้ขาดตัวเมื่อคืนนี่ เออเจ้าเก็บเอาเชือกแล้วบ่ เชือกบ่เห็นบ่ เชือกก็ประมาณสามใจผู้ดิ มาประมาณสามสี่ใจผู้พี่น้อง เดี๋ยวเออเห็นว่าวก็ดีแล้วล่ะ นะครับ เห็นแล้วพี่น้อง โอ้ลงหม่อง หน้าเจ้านี่ตัว ลงข้างข้างข้างของเรานี่เราวะ <laughs> เราเอาเอาไว้ให้ หาวาวครับ วาว เออพุ่นพุ่นของของอันนี้ขึ้นอยู่พุ่น ของผมขาด ของลูก ของผมขาดมาทั้งพี่มาหอดพี่พอดี พี่น้องพุ่นเราเก็บไว้ให้อยู่ ปาเทียบ ไอเทียบไอเทียบเราเก็บไว้ เดี๋ยวเดียว พระเจ้าก็ออกมาทั้งพี่ บ้านพุ่นก็เป็น บ้านผู้ใหญ่เก่าครับ ทีแล้วมาลงต้นตาล มาลงอยู่ข้าง ของเรา ครับบรรยากาศ ทีละมาลงมาขาดมาหอดสิ
เกีย
<laughs> ครับผม
หางมันอยู่ในน้ำ
เออเออเพิ่นอาจจะพอดีไอ้เพิ่นเก็บไว้ให้
หางอยู่ในน้ำ
โอ้มาลงฮอดพี่บ่ <laughs> นี่ครับ โอ้ลั่นทั้งคืนแต่ว่า
สายเก็บพร้อมบ่
บ่เออบ่มาประมาณสามทุ่มก็ สี่ทุ่มประมาณช่วงนี้แหละครับ นี่ครับมาฮอดพี่ขาดหุ่นของลูกของลูกไส้ดังเมื่อคืนนี่โอ้ยแฮงอีหลี <laughs> นี่ครับเราเก็บไว้ให้มาลง ลงขังเราพอดี
หางมันอยู่ในน้ำมันนี่เอ้า
<laughs>
มาเสียกผู้ใดมามัดน้ำมันนี่ตอนแรกพอเห็นวาวได้ยางเหยียบไปอยู่นึงเลย
เออ <laughs> มาคือมาคืออันมาคือว่าวผมข่อยแท้ตี
ยางเหยียบไป บ่หันกลับมาอีหยังตุ้งปูนผู้ใดวะ
<laughs> ครับผม ครับขอบคุณครับ
ครับผม
ครับคลิปนี้ฮอดนี่นี่นี่แหละครับนะครับเลื่อยหมู่บ้านพุ่นน่ะหมู่บ้านเฮาก็อยู่พุ่นนะครับ แต่ว่าคุมื้อเขาเจ้าขยับขยายมาเนาะพี่น้องมี สายไฟออกมาทางหน้าขึ้น พี่น้อง สวัสดีครับ